สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้นะครับผมมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมท่ามกลางความสดชื่นนะครับผมจิบน้ำนะครับอ่าน้ำอัดลมซ่าๆครับผมแล้วก็ท่ามกลางแสงดาวอันระยิบระยับครับผมมาพ้อพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผม แอดกสิมาพ้อพี่น้องในรูปแบบที่นะครับผมอ่าอลังการหรือว่าอ่าอลังการงานสร้างนะครับ เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเรื่อยๆนะครับผมในการลงคลิปนะครับแต่ว่าอ่าอยู่ในบรรยากาศนะครับผมห้องสี่เหลี่ยมที่เก่าเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับผมอ่ายังออกไปไสบ่ได้นะครับอยู่ที่ต่างประเทศก็ยังอ่าไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะครับผมก็คืออ่าออกไปไสบ่ได้นะครับในการทำคลิปนะครับผมอาจจะอยู่ในบรรยากาศเก่าๆมุมเก่าๆพี่น้องอาจสิน่าเบื่อนะครับผมแอดก็นะครับมาในรูปแบบที่นะครับผมอ่าให้แสงระยิบระยับนะครับผมมาช่วยนะครับในในการรับชมพี่น้องสิบ่ได้เบื่อหน้าแอดนะครับผม <laughs> ครับกาขอสวัสดีพี่น้องนะครับที่ทุกๆคนทักนะครับผมทักทายพี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันนะครับที่กดคลิกเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมเฮาก็มาเว้ามาจากันก่อนคือเก่าเหมือนเดิมก่อนไปดูท้ายคลิปนะครับผมประจำมื้อนี้นะครับผมอ่าเป็นจังไดแน่ครับผมเมื่อวานนี้ครับผมพี่น้องนะครับผม มีเฮหรือเปล่า ช่วยเล่าให้ฟังได้บ่ ซุมเจ้ามีเฮบ่นอคอมเมนต์ใต้คลิปเว้าให้ฟังแน่ สบายดีอยู่ไหมสภาพจิตใจเป็นจังใดแน่ คอมเมนต์มาบอกแน่แม่ อย่าเงียบกันหลายพี่น้องของแอด <laughs> ครับผมเป็นจังไดครับผมสบายดีกันบ่นะครับผมอ่าจังไดนะครับแต่ละมื้อที่ผ่านพ้นไปนะครับผมหลังจากที่นะครับผมผ่านพ้นไปนะครับมื้อใดพี่น้องนะครับสบายใจนะครับผมแอดก็สบายใจกับพี่น้องสุผู้สุคนมื้อใดพี่น้องบ่สบายใจนะครับแอดก็บ่รู้สึกบ่สบายใจคือกันนะครับผมจังไดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมก็ขอเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับพี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันนะครับจังไดยามเอ่อ แอดลงคลิปนะครับผมเพื่อพี่น้องบ่พลาดการรับชมนะครับผมในรูปแบบของแอดนะครับจังซี่ล่ะที่ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งสุผู้สุคนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมราคากสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนำนะครับผมพี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับผมมื้อใดมักนะครับผมก็โอเคครับมื้อใดมื้อใดบ่แฮปปี้บ่รู้สึกดีนะครับผมก็ ตามก็ได้ไม่ตามก็ได้นะครับก็เอาที่พี่น้องซุผู้ซุคนสบายใจก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าแอดก็ลงให้พี่น้องซุมื้ออยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆซุผู้ซุคนที่ติดตามเข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนหรือศูนย์คนนะครับผมที่ติดตามแอดนะครับผมจังใดก็ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงก็แล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับในการอ่าอ่าทำคลิปแล้วก็นำความรู้นะครับในรูปแบบแนวทางของแอดนะครับผมให้พี่น้องนะครับผมได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับก่อนลาจากไปก่อนลาไกลพี่น้องทุกคนมื้ออื่นบ่โดนสิมาพบพ้อกันใหม่บ่ได้ทิมได้ปาสิมาหน้าจอเว้าอยู่นี่ละ <laughs> มื้อหน้าสิมาพ้อพี่น้องใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับผมเบิ่งปกดีๆเด้อนะครับผมดูปกดีๆนะจ๊ะนะครับผมแล้วก็ไปดูอ่าท้ายคลิปคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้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 ขอให้พี่น้องทุกคนคนไทยทุกคนนะครับผมมีความสุขนะครับผมตลอดกาลเวลาตลอดวันไปเลยนะครับผมโดยที่สำคัญขอให้มีความสุขหลังจากอ่าสี่โมงห้าโมงหกโมงเย็นไปก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนเลยกันแล้วกันนะครับผมเพราะอีกอย่างนะครับเอาเป็นว่าพี่น้องสุขทุกคนเข้าใจเข้าใจเข้าใจนะครับผมโอเคไปแล้วนะครับผมไปแล้วล่ะนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำบายดีพี่น้องสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอ่องตองสุภูสุคนครับผมสวัสดีครับ